เฮ้ยก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูอ่าเรื่องของตำหนิบนแก้มยางนะครับ เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้หรืออาจจะเคยเจอมาแล้วแต่เออก็ยังไม่มีใครกล้าเอาออกมาพูดเอามาเปิดเผยกันเลยนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมได้เจอนะครับ ก็ดูบริเวณปลายนิ้วที่ผมชี้ไว้นะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นตรงนี้อ่าเวลาที่เราเติมลมเข้าไปที่ยางนอกของเราเนี่ยนะครับ ดูกันเลยนะครับว่ายางนอกของเราเนี่ยจะมีรอยปริออกมาในลักษณะแบบนี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็น ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยนะได้ทำการปล่อยลมยางออกไปแล้ว เราจะไม่สามารถมองเห็นตำหนิเหล่านี้ได้เลย ตำหนิเหล่านี้ที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมเวลาที่เราปล่อยลมยางออกเราจะมองไม่เห็นเลย เราจะดูเหมือนว่ายางมันเป็นปกตินะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการเติมลมยางเข้าไปปั๊บ ณบริเวณนี้ที่ผมเอามือรูปรูปคลำๆอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ว่ารูปหาเลขนะครับ ตอนนี้รูปหาตำหนินี่แหละนะ พอเราทำการเติมลมเข้าไปมันก็จะเริ่มตีแพ้แง้ออกมาอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละครับ เนี่ยขณะที่ผมเติมลมเนี่ยก็ยังเติมไม่ถึง สี่สิบ ปอนด์เลยนะครับ มันก็ตีแพ้แง้ออกมาอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เวลาที่เราขับขี่ไปเนี่ยมันจะเกิดอันตรายได้เลยนะ มันอาจจะระเบิดตุ้มตามโป้งป้างขึ้นมาก็เป็นไปได้ เพราะว่านะครับ ตรงนี้แก้มยางตรงนี้เป็นบริเวณที่ใช้ซับแรงกระแทกนะครับ มันจะยุบยุบยืดยืดตัวเป็นเรื่องปกติยุบไปยืดไปยืดมามันจะเป็นรอยพับแล้วก็จะฉีกขาดในที่สุดสุดท้ายมันก็ระเบิดกันนะครับ ซึ่งในกรณีแบบนี้มันอันตรายมากๆเลยนะครับทุกท่าน ทีนี้ปัญหาก็คือเราจะทำยังไงดี ถ้าหากว่าเราเจอปัญหาแบบนี้สมมุติว่าเราถือกลับไปเคลมที่ร้านที่เราซื้อมาเนี่ย เขาจะให้เราเคลมไหมเนาะ แต่ผมเกรงว่าเขาจะไม่ให้เราเคลมเพราะว่าเราซื้อมาตั้งโดนเติบแล้วนะครับพี่น้อง เอานะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผลกันชัดๆ เราจะเปรียบเทียบกันเลยในตำแหน่งเดียวกันนะครับ ระหว่างฝั่งซ้ายที่เราทำการเติมลมเข้าไปจะมีแผลตีแผลแง้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นกับฝั่งทางด้านขวา เราได้ทำการปล่อยลมยางออกไปแล้ว เราจะมองไม่เห็นรอยตีแผลแง้เลยนะครับ